สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงศิลปินคนดังบันเทิง สำหรับคลิปนี้ขอส่งต่อข้อมูลดีๆเกี่ยวกับน้องนันอนันต์ อาศัยไพรพนา นันไมค์ทองคำ ให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ คิวงานของน้องเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานประจำปีวัดปรีดาราม จังหวัดนครปฐม วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งาน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีของดีอำเภอเวียงป่าเป้า สถานที่จัดงานที่ว่าการอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานอีสานฮักนันสัญจร สถานที่จัดงานภูหมอกเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานนมัสการหลวงพ่อเพชร จังหวัดพิจิตร วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานปีใหม่ปากกากยอ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก พ่อพ่อแม่แม่ใกล้ที่ไหน ไปส่งกำลังใจและมาลัยให้น้องนันกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ